เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยรถเสียบนถนนบ้างไหมครับ ถ้าใครเคยประสบกับเรื่องนี้มา จะต้องเครียดและกังวลไม่มากก็น้อยละครับ ยิ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นในเวลากลางคืนด้วย ก็จะมีความกลัวในเรื่องต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีก ไม่ว่าจะกลัวมิจฉาชีพ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่มองไม่เห็น ก็อดคิดไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่บางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเครื่องยนต์ที่เราใช้อยู่ ก็ต้องมีการสึกหรอครับ หรือหมดสภาพ บางครั้งเกิดเหตุสุดวิสัย ยางรั่ว ยางแตก หรือน้ำมันหมดได้ใช่ไหมครับ เรื่องนี้คุณต้นได้เล่าให้เราฟังว่า เขาเจอมากับตัวเองครับ เมื่อ 20 ปีที่แล้ว เขาทำงานเกี่ยวกับประกันชีวิต ซึ่งจะต้องใช้รถยนต์เป็นพาหนะในการเดินทางเป็นประจำ เขาจะต้องไปติดต่องานกับลูกค้า และบางครั้งจะต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดหลายจังหวัด มีอยู่วันหนึ่งครับ คุณต้นเขาขับรถไปคนเดียว ด้วยรถกระบะส่วนตัว เพื่อที่จะไปจังหวัดน่าน เพราะจะไปพบลูกค้าที่ทำประกันชีวิตไว้กับเขา คุณต้นเดินทางออกจากกรุงเทพตอนเย็นๆ เริ่มจะเข้าจังหวัดน่านแล้ว แต่ตอนนั้นก็ดึกพอสมควร ยังไม่ถึงจุดหมายที่ต้องการจะไปพบลูกค้า ถนนช่วงนั้นดูจะเปี่ยว มีแต่ป่าสองข้างทางครับ ไม่มีบ้านคนเลย และเป็นช่วงที่มีระยะทางไกลพอสมควร ขณะที่คุณต้นกำลังขับรถอยู่นั้น รถก็มีอาการเหยียบคันเร่งไม่ขึ้น คุณต้นจึงหาที่จอดที่ปลอดภัย และดูที่ไม่น่ากลัวครับ ถ้าบริเวณนั้นมีแสงไฟข้างทางยิ่งดี เพื่อจะได้มองเห็นเครื่องยนต์ คุณต้นเห็นข้างทางมีต้นไม้ใหญ่ และมีแสงสว่างอยู่ เขาจึงเข้าไปจอด เพื่อที่จะเช็ครถ ขณะที่เขากำลังเช็ครถอยู่นั้น เขาได้เห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่ง มีหญิงสาวขับ ได้แซงรถเขาขึ้นไปครับ เธอได้หันกลับมามองคุณต้นแล้วยิ้ม เธอดูสวยมาก ผิวขาว ผมยาวสยาย สะดุดตาคุณต้นมาก หลังจากที่คุณต้นเช็ครถเสร็จ เขาได้ขับมาเรื่อยๆ สักพักคุณต้นได้ขับแซงรถมอเตอร์ไซค์ของหญิงสาวคนนั้น คุณต้นแซงมาไกลจนลับตา เขารู้สึกว่าเครื่องยนต์เริ่มมีปัญหาอีกแล้ว อาการเดิมคือเร่งเครื่องไม่ขึ้น เขาจึงหาที่จอดข้างทาง แต่ช่วงนั้นไม่มีแสงไฟจากข้างถนนเลย มืด มีเพียงแสงไฟของรถ หลังจากที่เขาจอดได้สักพัก แสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์พุ่งตรงมาหาคุณต้น ที่คุณต้นจอดรถอยู่ มอเตอร์ไซค์คันนั้นเข้ามาจอดห่างจากคุณต้นราว10 เมตร คุณต้นรู้สึกใจคอไม่ดี คิดว่าใครจะมาปล้นหรือมาจี้ก็ไม่รู้ คุณต้นพยายามเพ่งมอง ดูลักษณะเหมือนเป็นร่างของผู้หญิง คุณต้นเริ่มใจชื้นขึ้น และคิดว่าคงไม่มีอันตราย หลังจากนั้นเธอเดินมาใกล้ๆตัวคุณต้น คุณต้นจึงเห็นชัดว่าเป็นผู้หญิงสาวที่ขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้นเอง เธอได้ถามคุณต้นว่า รถเป็นอะไรคะ คุณต้นบอกเธอว่า รถเหยียบคันเร่งไม่ขึ้นครับ แต่ตอนนี้แก้ไขเสร็จแล้ว หญิงสาวได้บอกคุณต้นว่าที่เธอเดินมาหา จะบอกว่าเธอไม่กล้า ขับรถมอเตอร์ไซค์ต่อ เพื่อที่จะผ่านเขาลูกข้างหน้า เปี่ยว และดูน่ากลัวมาก เพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้ว เธอจึงถามว่าขอขึ้นรถไปด้วยได้ไหมคะ ตอนนั้นคุณต้นเห็นว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว ก็น่าเห็นใจ และคงไม่มีอันตราย คุณต้นจึงตกลง และเขาจึงทำการยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายกระบะ ระหว่างที่ขับรถมา ทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกัน คุณต้นรู้สึกว่าเธอเป็นคนอัธยาศัยดี เธอชื่อคุณดาว เธอบอกว่าเธอกำลังจะกลับบ้าน แต่ว่ามันมืดมาก เธอจึงไม่กล้าขับต่อ เธอบอกว่าเธอดีใจมากที่คุณต้นให้นั่งรถมาด้วย และเมื่อมาถึงบ้านเธอแล้ว คุณต้นก็ได้ยกรถของเธอลง ก่อนกลับ เธอก็ได้ขอบคุณคุณต้นมาก และได้ให้ขนมข้าวต้มมัด ที่เธอบอกว่าเธอเป็นคนทำเอง คุณต้นรู้สึกประทับใจมากในความมีน้ำใจของเธอ หลังจากกลับมาถึงบ้าน คุณต้น จึงทำการแกะขนมของเธอกิน แต่คุณต้นรู้สึกแปลกๆครับ ขนมที่เธอให้มา ทำไมมันเสียเร็วเหลือเกิน แถมยังมีกลิ่นเหม็นเน่าๆและสาบๆอีก คุณต้นกินไม่ได้จึงเอาไปทิ้ง ตกกลางคืน คุณต้น ได้ฝันเห็นถึงเธอครับ เขาฝันในลักษณะว่า เธอไม่ได้เป็นมิตรเหมือนในตอนแรก เห็นใบหน้าของเธอแล้ว ซีดมาก ตาเหม่อลอย และเธอยังพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกว่า ขอบคุณนะที่มาส่งเธอ แต่บ้านนั้นไม่ใช่บ้านของเธอนะ เธอบอกว่าเธอจะขออยู่กับคุณต้นด้วย ทำให้คุณต้นสะดุ้งตื่น และขนลุกไปทั้งตัว เขามาคิดทบทวนว่าเธอเป็นใคร ทำไมมาเข้าฝันในลักษณะนี้ คุณต้นเริ่มสงสัยในตัวคุณดาว วันต่อมาคุณต้นตัดสินใจไปที่หมู่บ้านนั้นอีกครั้ง เขาไปจอดบริเวณที่ส่งเธอในคืนนั้น และเข้าไปถามชาวบ้านว่าบ้านคุณดาวอยู่หลังไหน แต่ปรากฏว่าไม่มีใครรู้จักคุณดาวเลย ตอนนั้นเองหญิงชราคนหนึ่ง ได้เล่าให้คุณต้นฟังว่า คุณดาว เธอขี่มอเตอร์ไซค์แล้วถูกรถยนต์ชนกระเด็น เสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน ตรงจุดที่คุณต้นเจอเธอ ตรงนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่ ที่คุณดาวกระเด็นตกรถ และหัวไปกระแทกกับต้นไม้เสียชีวิต คุณต้นฟังถึงกับช็อก เพราะคุณต้นคิดว่าจากที่เขาฝัน และคำพูดของหญิงชรา ทำให้คุณต้นมั่นใจว่าคุณดาวไม่ใช่คนแน่ เขาจึงรีบขับรถออกจากหมู่บ้านนั้นทันที ระหว่างที่คุณต้นได้ขับรถออกมานั้น เขาได้มองเห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางถนน ใส่ชุดสีฟ้าผมยาวสยาย เหมือนกับคุณดาวไม่มีผิด แต่ครั้งนั้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ดวงตาแดงก่ำครับ จ้องมาที่คุณต้นอย่างอาฆาต คุณต้นตกใจสุดขีด รีบเหยียบคันเร่งจนมิด ขับหนีมาอย่างรวดเร็ว เขาไม่กล้าที่จะหันหลังกลับไปมอง หลังจากที่คุณต้นกลับมาแล้ว เขาพยายามลืมเรื่องราวทั้งหมด แต่ดูเหมือนว่าคุณดาวจะไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆครับ และเหมือนเธอจะตามมาที่บ้านคุณต้นด้วย เพราะว่าคุณต้นมีความรู้สึกภายในบ้านเปลี่ยนไป คุณต้นมักจะเห็นเงาของผู้หญิงปรากฏอยู่ตามมุมต่างๆ และยืนจ้องมองจากมุมมืดของบ้าน แต่คุณต้นก็ปลอบใจตัวเองว่า เขาตาฝาดไปหรือเปล่า และมีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่คุณต้นกำลังนอนหลับอยู่ เหมือนมีใครมานั่งทับตัวเขา เห็นคุณดาว นั่งอยู่ข้างเตียงครับ ใบหน้าของเธอซีดขาวมาก ดวงตาเหม่อลอย แต่ริมฝีปากมีรอยยิ้ม และพูดออกมาว่า ขอบคุณนะที่พาเธอกลับมาบ้าน เธอพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า คุณต้นตกใจจนแทบเสียสติครับ เขาพยายามดิ้นรน แต่ก็ขยับตัวไม่ได้ เหมือนโดนผีอำ และตอนนั้นเธอได้โน้มตัวเข้ามาใกล้ๆ และกระซิบข้างหู แล้วพูดว่า ต่อไปนี้ฉันจะอยู่กับคุณตลอดไป ลมหายใจของเธอปะทะใบหน้าของคุณต้นครับ ทำให้รู้สึกหนาวสะท้านด้วยความกลัว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับ คุณต้นได้เปลี่ยนไปมาก เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง มักจะพูดคนเดียว หัวเราะและสลับกับร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุครับ ชาวบ้านต่างลือกันว่า เขาถูกผีเข้า พ่อแม่ของคุณต้น ต้องพาเขาไปรักษาทางไสยศาสตร์ครับ พาไปหาหมอผีท่านหนึ่ง ชื่ออาจารย์เข้ม อาจารย์เข้มได้ฟังเรื่องราวของคุณต้นแล้วรู้สึกเครียดมาก เพราะว่าอาจารย์บอกว่าวิญญาณของคุณดาว เธอมีความอาฆาตแค้นคุณต้นอย่างมาก เพราะว่าคุณต้นไม่ยอมให้เธออยู่ด้วย แต่เธอต้องการอยู่กับคุณต้นตลอดไป การที่จะกำจัดเธอได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อาจารย์เข้มจึงเตรียมทำพิธีกรรม หลังจากนั้น อาจารย์ได้จุดธูปเทียน และบริกรรมคาถา เพื่อเรียกวิญญาณของคุณดาวออกมา บรรยากาศภายในห้องเย็นละเยือกครับ สักพักปรากฏว่าวิญญาณคุณดาวได้มาเข้าร่างของเด็กสาวคนหนึ่ง ที่มาดูอาจารย์ทำพิธีกรรมครับ วิญญาณนั้นพูดออกมาเสียงดังว่า แกจะทำอะไรฉัน ดวงตาของเด็กสาวนั้นแดงก่ำมากครับ จ้องมองมาที่อาจารย์เข้มด้วยความโกรธแค้น อาจารย์เข้มบอกว่า เจ้าเป็นวิญญาณเล่ร่อน ไม่ควรที่จะมายึดติดอยู่กับโลกมนุษย์ เจ้าจงไปสู่สุคติเสีย อาจารย์เข้มได้กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นครับ แต่คุณดาวได้ตอบกลับมาว่า ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันจะอยู่กับคนที่ฉันรัก และเธอได้พุ่งตัวเข้ามาหาอาจารย์ อาจารย์จึงได้ใช้สายสิญจน์ฟาดไปที่ร่างของเด็กสาวที่คุณดาวสิงอยู่ เสียงกรีดร้องดังอย่างโหยหวนครับ ร่างของเธอสั่นและกระเด็นไปไกลจากตัวอาจารย์ ดูลักษณะเธอโกรธแค้นมากขึ้น และมีเสียงคำรามอีกว่า แกจะต้องตาย แล้วพุ่งตัวไปหาอาจารย์อีก ทำให้เกิดการต่อสู้กัน หลังจากนั้น อาจารย์ได้ใช้คาถา และอุปกรณ์ต่างๆที่เตรียมมา เพื่อสู้กับคุณดาวครับ แต่เธอมีพลังมาก เธอยังไม่ยอมแพ้ ในที่สุด อาจารย์เข้มได้ใช้ไม้ตาย โดยใช้พระขันอาคม กดเข้าไปที่ร่างของเด็กสาว เสียงกรีดร้องดังสนั่นขึ้นอีกครั้งครับ อาจารย์เข้มหันไปมองคุณต้น ที่นั่งตัวสั่นอยู่ และบอกกับคุณต้นว่า วิญญาณของนางได้ถูกกำจัดแล้ว เจ้าปลอดภัยแล้วล่ะคุณต้น ทำให้เขารู้สึกโล่งใจ และได้ขอบคุณอาจารย์เข้มเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นต่อมาคุณต้นได้ใช้เวลาเป็นปี กว่าที่จะกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะลืมเลือนเหตุการณ์นั้นไปได้เลย เพื่อนๆครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณเอ็มเจอมากับตัวเองเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา คุณเอ็มได้เล่าให้เราฟังว่ามีอยู่คืนหนึ่ง เขากำลังขับรถยนต์ไปธุระในช่วงกลางดึก ราวๆตี 3ช่วงที่เขากำลังจะขับรถผ่านหน้าบ้านร้างหลังหนึ่ง ดูจากสภาพรอบๆบ้าน เต็มไปด้วยต้นหญ้าขึ้นเต็ม ดูครึ้มๆและไม่มีแสงไฟภายในบ้านครับ มีแต่แสงไฟบนถนน และแสงไฟจากบ้านหลังอื่นๆ ในเวลานั้นดึกแล้วทำให้ดูบรรยากาศวังเวงมาก รถมีวิ่งไปมานานๆสักคันสองคัน มันเป็นเหตุการณ์ขณะที่คุณเอ็มกำลังจะขับรถถึงบ้านร้างหลังหนึ่ง เขาเห็นมีรถมอเตอร์ไซค์คันสีแดง ขับตามหลังเขามาด้วยความเร็ว แล้วก็แซงเขาขึ้นไปอย่างกระชั้นชิด ขณะเดียวกัน คุณเอ็มก็เห็นว่ามีคนกำลังข้ามถนน ใกล้จะพ้นขอบถนนอยู่แล้ว แต่ก็ถูกมอเตอร์ไซค์คันสีแดงที่แซงขึ้นไปชนอย่างแรง เสียงดังมาก รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเสียหลักแล้วก็ล้มลง คุณเอ็มคิดว่าคนขับเขาคงจะเดินลงมาดู คนที่ถูกชน แต่ปรากฏว่าเขายกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นแล้วรีบเร่งเครื่องขับหนีไปอย่างรวดเร็วครับ ตอนนั้นคุณเอ็มตกใจมากกับเหตุการณ์ เพราะว่าเขาขับตามหลังมา เห็นภาพเหตุการณ์มาตลอด และชัดมาก เขาจึงเบรกและหยุดรถทันที แล้วเปิดประตูไปช่วยคนที่โดนชน เขาเดินไปถึงคนที่ถูกชน เป็นหญิงชรา คุณเอ็มเห็นมีเลือดไหลออกมาเยอะมาก ที่หัวของเขา และดูเลือดจะไหลไม่ยอมหยุด เขาถามหญิงชราว่า ไหวไหม เจ็บไหม หญิงชราตอบคุณเอ็มกลับมาว่า ยายสบายดี ขอบใจนะหลาน คุณเอ็มงงมาก ที่คุณยายบอกว่าสบายดีทั้งๆที่เลือดกำลังไหลอยู่ คุณเอ็มจึงรีบอุ้มคุณยายขึ้นมาบนฟุตบาท และจะพาคุณยายไปโรงพยาบาล แต่คุณยายรีบบอกทันทีว่าไม่ต้อง คุณยายบอกว่าไม่เป็นอะไร คุณเอ็มก็พยายามขอร้องให้คุณยายไป แต่คุณยายบอกว่า คุณยายไม่เป็นอะไรสบายดี หลังจากนั้น คุณยายก็ลุกขึ้น และก็เดินไปถึงหน้าบ้านร้างนั้น จนละสายตา แต่คุณเอ็มก็ยังรู้สึกงงๆอยู่ว่าคุณยายทำไมไม่เป็นอะไรเลยหรือ ทั้งๆที่เลือดไหลออกมามากขนาดนั้น เมื่อคุณยายไม่เป็นอะไร คุณเอ็มจึงขึ้นรถเพื่อจะขับรถต่อ แต่เขารู้สึกแปลกๆ ตอนนั้นมีความรู้สึกว่า เวลาตอนอุ้มตัวคุณยายเบาเหลือเกิน และรู้สึกมีกลิ่นแปลกๆ ซึ่งไม่เหมือนกลิ่นคนทั่วไป คุณเอ็มขับรถมาด้วยความงุนงงและสงสัยตลอดทาง แต่เขาก็พยายามจะลืมเรื่องราวนั้นๆ เพราะว่าก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงเกิดขึ้น แต่ในคืนนั้นคุณเอ็มก็นอนไม่เคยหลับเลย เพราะคุณคิดอยู่กับคำพูดของคุณยาย ที่พูดว่าขอบใจนะหลาน ยายสบายดี มันเป็นคำพูดที่ดังอยู่ในหูอยู่ตลอด คุณเอ็มรู้สึกเหมือนมีบางอย่าง ที่คุณยายต้องการจะสื่อสารให้รู้ และรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณเอ็มที่จะต้องช่วยคุณยายอะไรสักอย่าง เพื่อตามหาความยุติธรรม แต่ก็ยังหาคำตอบไม่เจอ ปรากฏว่าในวันต่อมา คุณเอ็มเขาได้ยินข่าวจากเพื่อนบ้านครับ เกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของคุณยาย ที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น ได้ประสบอุบัติเหตุ ถูกรถมอเตอร์ไซค์ชน และคุณยายก็ได้เสียชีวิต ซึ่งได้ผ่านมาแล้ว 3 วัน ก่อนที่คุณเอ็มจะไปเจอเหตุการณ์นั้นทำให้คุณเอ็มขนลุกกับเหตุการณ์ที่ได้ฟังมา คุณเอ็มรู้สึกว่าคุณยายแกมาปรากฏในวันนั้น เหมือนเหตุการณ์ วันที่คุณยายโดนชนจริงๆเลย หรือคุณยายต้องการให้คุณเอ็มไปบอกหรืออธิบายให้ตำรวจได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าเรื่องจริงมันเป็นอย่างไร ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง เพราะตอนนั้นยังจับคนที่ขับรถชนคุณยายไม่ได้ ในเช้าวันถัดมา คุณเอ็มจึงตัดสินใจไปที่สถานีตำรวจ และได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง รวมทั้งความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้น ตอนที่เขาเข้าไปช่วยเหลือคุณยาย ทั้งๆที่คุณยายเลือดออกมากขนาดนั้น แต่คุณยายยังบอกว่ายังสบายดี ไม่ยอมให้ไปส่งที่โรงพยาบาล คุณเอ็มคิดว่าถ้าเป็นคนจริงๆก็คงเสียชีวิตแล้วล่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ฟัง เกิดอาการขนลุกกับเหตุการณ์ที่คุณเอ็มเล่า แต่ก็ยังถามรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจยังถามอีกว่า จำได้ไหมว่าคุณยายใส่ชุดสีอะไร และเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่ง ก็เปิดสมุดที่บันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ที่มาแจ้งไว้ในวันนั้น คุณเอ็มได้บอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่า คุณยายใส่กางเกงสีเทา3ส่วน เสื้อลายลูกไม้ เจ้าหน้าที่ถึงกับสะดุ้ง เพราะว่าเจ้าหน้าที่ดูรูปภาพที่คุณยายถูกชน ก็ใส่ชุดเหมือนที่คุณเอ็มบอก เจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงได้รวบรวมข้อมูลจากคุณเอ็มไว้ และนำไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด จนพบว่า มีรถมอเตอร์ไซค์สีแดงคันหนึ่ง วิ่งผ่านบริเวณบ้านร้างหลังนั้น ในคืนที่คุณยายถูกชน จากการตรวจสอบข้อมูล ปรากฏว่าเจ้าของรถเป็นชายหนุ่ม ซึ่งถูกสงสัยในการชนแล้วหนี และ 2-3 วันต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกุมคนนั้นได้ แล้วเรียกตัวมาสอบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากการสอบสวนปรากฏว่าชายหนุ่มสารภาพว่าเขาชนคุณยายจริงๆ แต่ด้วยอาการตกใจจนไม่กล้าจะหยุดรถ เขาจึงหลบหนี หลังจากนั้นคุณเอ็มได้รู้ข่าวว่ามีการจับกุมคนขับรถได้แล้ว คุณเอ็มรู้สึกโล่งอก เพราะว่าอย่างน้อยก็สามารถ ให้ความเป็นธรรมแก่คุณยายได้ ทำให้เรื่องราวต่างๆ ถูกเปิดเผย และยังทำให้วิญญาณของคุณยายได้รับความสงบสุข โดยที่ผู้กระทำ จะต้องรับผิดชอบผลที่กระทำไว้ และในครั้งนี้คุณเอ็ม ยังคิดเข้าข้างตัวเอง นิดหน่อยว่าการที่เขาเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำให้ตำรวจ หยิบเรื่องราวที่เกิดขึ้นของเขา ขึ้นมาเร่งรัดให้เร็วขึ้น ทำให้คดีนี้จบง่ายขึ้นด้วย